สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเต้นกันแล้ว กับพี่เอม พี่ฟ้า พี่แป้ง นักเต้นเท้าไฟ มาเริ่มที่ท่า warm up กันก่อนเลย หนึ่ง สองสามปูไต่ ปูไต่ ปูไต่ และปูไต่ ท่าเต้นในวันนี้นะคะ เป็นท่าเต้นเกี่ยวกับคำว่าเมินเฉย เมินเฉยคือการที่เราไม่สนใจอะไรเลย แล้วอะไรที่ไม่ควรเมินเฉยบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง สองสามกินเสร็จ ช่วยล้างจาน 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 เรากินเอง เราก็ต้องรับผิดชอบจานของเรานะคะ อย่าเมินเฉย มาดูท่าที่สองกันค่ะ หนึ่ง สองสามทำความสะอาด บ้านของเรา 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 อืมเราอยู่บ้านของเรา เราก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านของเรานะคะ อย่าเมินเฉย มาดูท่าที่สามค่ะ หนึ่ง สองสามแบกของหนัก รีบไปช่วย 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อะไรที่เราช่วยได้ก็ต้องช่วยค่ะ มาเต้นสามท่าพร้อมกันเลย หนึ่ง สองสามปูไต่ ปูไต่ ปูไต่ และปูไต่ กินเสร็จ ช่วยล้างจาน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  ทำความสะอาด บ้านของเรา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  แบกของหนัก รีบไปช่วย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  ปูไต่ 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 และปูไต่ ได้เต้นกับเด็กๆวันนี้สนุกมากเลยค่ะ ไว้พวกเรามาเต้นด้วยกันใหม่นะ เย้